สวัสดีครับ พบกับผักอีตู่ ชาแนล คือเก่าครับ
มื้อนี้มาเฮ็ดหยังมื้อนี้
เสียบเหยื่อ
มาเสียบเหยื่อ เสียบเหยื่อลอย เสียบเหยื่อลอย
เสียบเหยื่อลอย โอ๊ะ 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 มดกัด มาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ มาใส่เบ็ด พาพี่น้องมาใส่เบ็ด หลังจากห่างหายไปนาน ฝนตก น้ำขึ้น ใส่เบ็ดตัว
เบ็ดจักหลังเนี่ย
ฮะ
เบ็ดจักอันเนี่ย
จำนวนบ่ มันบ่สำคัญที่จำนวนหรอก
มันที่ปริมาณติ
สำคัญที่ฝีมือ
อ๋อครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้องนี่ เบิ่งนี่ พรานตรงเพิ่นเฮ็ดหยังพุ้นน่ะ
โอ้ย
มันคือเนี่ยแหละลูกพี่
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ โอ้ย ไป ไป
ของไผอันนี้
จัก
อีแดง แดง แดง จักแม่นบ่ บ่กูก็ได้
แดงจังได๋แนวนี่ ขาวแจ๊ะๆ อยู่ เอามา มา มาใส่เบ็ด หาอยู่หากินตัว เศรษฐกิจแฮงบ่ดี แฮงกอมอบกัน
เนี่ย เดี๋ยว
เงียบนี่นะ
หาอยู่หากินครับ
ตามวิถีนี่แหละ
ตามวิถีคนบ้านนอกบ้านนานี่แหละครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน บ่แม่นหยังเด้ ฝนตก สตูดิโอเปียก ถ่ายทำบ่ได้
ใส่อยู่ว่า
นี่เลิกงามยามนี้เบิ่งทำเลก่อน
ใส่อยู่นี่
เฮ้ย นี่ เพิ่นใส่แล้วว่าซั่น มีคนมาตัดหน้าแล้ววะ
โอ้ เหงือดหลาย
ขวางอีหลีว่า เดี๋ยวมึงกูลักยามมื้อแลงนี่แหละ
แห้งหลายบ่ แห้งหลาย
ลักยามแม่งเลย
ละ เออ น้องนี่ละ
บุญเข้าป่าหลายหกจ้ะ บุญเข้าป่าหลาย
นี่มันป่ามา เสียบแม่นเลย
แม่นบ่ล่ะลูกพี่
อ๋อ บ่เสียบก็ได้ มา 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 นำมา
เสียบใกล้ๆ อุ้มนี่ แถว มา
เบ็ดใส่กลางพี่น้อง
งวดต่อไปเนี่ยครับงวดต่อไป งวดต่อไป
ตัวน่ะแดงจึ่งครึ่ง
งวดต่อไป
มีดลายบอกผมดิ
ใส่ใกล้กันไรไปไกลๆเนี่ย
ว้าย อยู่สมองได้ป่า นี่คือสูงวะ ย่างคือสะดุ้งไงวะ
นี่เออนั่นแหละ บอกนั่นแหละ ผ่านตรง ผ่านตรงองค์ตรง
เดี๋ยวมื้อแลงพามาเบิ่งมันตึกสะดุ้งไง
ของไผอ่ะสะดุ้งฮะ
นี่เพิ่นนั่งอยู่ เบิ่งเพิ่นย่อ
บ่ เอาย่อก็ขึ้นบ่
เออ
เดี๋ยวมื้อแลงมื้อแลง มื้อแลงสิพามาเบิ่ง
พาพี่น้องมาเบิ่ง สิมีผู้มาอันตึกอยู่บ่คือนี่คือ
บ่จะมีเขามาตึกก็ได้เฮาไปไกลก็ได้
สะดุ้งนะ นี่บ่ ไปงานเลย ข้าวหลังมีห่อนพอดีจ้ะ
โอ้ย พอใส่เช้าหลังอ้อมบึง
เอาเหงื่อให้ก่อน
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวให้รถ
ไป พี่
เบ็ดไปสั่งตรงมาจากฟิลิปปินส์นี่
เว้นหลาย
โอ้ยเบ็ดเหรียญมาใส่พอ ครับ
มาถ่ายย่ออันนี้บ่ครับที่ลุงใหญ่นี่บ่
สายยอดอยู่ไง
หาหยังดอก
ผมย่อกลางคืนบ่ครับ
กลางคืนนี่มันลง
เดี๋ยวมาเลี้ยงผมจะพามาเบิ่งเลยครับนี่คุณนะ
เอาพี่น้องคนมาเบิ่ง
อยู่บ้านไหนเราจะมองบ่เห็น
ผมบ่ครับ คนสกลนี่แหละครับมาบ่เคยเห็นได้อยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเด้ครับแบบนี้ คุณนะ ตกน้ำใช่เนาะ <coughs> ใช่เลย ใช่แล้วบ่นี่ โอ้ปากท่อบ่นี่นะ
บ่ได้ใส่ด้วยปากคอเลย
ปลามันบ่แห้งหรอก
หือ
น้ำบ่แห้ง น้ำนุ่งกัน ไม่ได้ก็ว่าไม่ก็ว่านะ
โอ้
โอ้โหเออมุ่งหมดแล้ว
นี่ปลา นี่เป็นไร เป็นยังวะ
มันก็เพื่อนนี่ จัดไปทำยังงาม
เพื่อนสะดุ้งหน่อยเขาก็บ่ติดเด้
นี่แหละใส่กลางปากเลยนี่ตรง นี่เออนี่แหละเออนี่แหละ นี่ข้างนี้ข้างนี้ตัวหน้านะ นี่ตัวหน้านี่ผักบุ้งนี่เออนี่เลยผักบุ้งนี่บุ้งใบบัวนี่แฟนแท้
นี่แกนแหละครับ ต้องหนูไม่ได้ใส่ลังเหี่ยวนี่
ขากลับมาจะใส่ มันก็มาใส่
ปลาซ้อน ใส่อยู่ป่ะ
จัดไป
เพื่อเขาอ่อนเขาเปิดคอยวะ เสียบได้อยู่บ่ล่ะโอ้ย อะไรล่ะ ไหลเลย
มันจะพักบ่
ใส่อยู่เสียบเลย ตัวน้ำมันไหลนะ
บ่ นั่นแหละจัดไป
มันอยู่บ่ อ๋อ
ทีมงานผักอีตู่ ชาแนล ยุงกะหลายหลาย
ปานเลี้ยงไว้
<coughs> ทนเอาเพื่อ FC สู้ตาย เพิ่นที่ยกอยู่ว่ากลางคืนได้ เพิ่นที่ยกอยู่ใส่ดอกไข่ ตื่นขึ้น อีก ถือสมวกมานำมื้อแลงเนาะ
หมวกตั้งฟ้าพร้อมแล้ว น้ำวนเลย
บ่
ใส่อยู่
บ่ใส่วนบ่ใส่ โอ้ใส่บ่น้ำนิ่งว่านี่เออ โอ้ยุงนี่บ่พูดถึงเลย บ่แม่นเอาบุญ
เอาเรื่องของยาเบ็ดไปก่อน พักยาไว้ซื่อนะบ่ใส่
เออ
เขามาเห็นบ่เลย ที่เขาก็บ่ใส่
เมื่อนั้นเขาเก็บไปเบิดติ
คือนี่ก็พอตัวเนาะ
เออเบิด เบิดในมือก็เศร้าเลย
ไม่ใส่อยู่
ไปเนาะ
เอฟซี
เราทำได้โอ้ ตัวแตกตัวแตน เงินลาย โอ้น้ำลงน้ำลงขี้ตมเลย ไอ้ตรง เป็นได้ดิ เสียบเหงื่อบ่
แบบนี้แบบนี้
ว่า แก้ว ทุ่มทุนสร้างขนาดนั้น อย่าโลกสวยนะครับอย่าโลกสวยเด้อขอร้องขอร้อง เป็นวิถีชีวิตเด้ออย่าโลกสวยเด้อ เสียบเนี่ยเขาคนโลกสวยกันสิ มักฝ่าได้บ่
เออ นี่หอยที่น้อยไงหรอวะ
ยิบแมงมือก้อยท่าน เสียบแล้วเสียบแล้ว
ตกเกือบตก
เดี๋ยวจิเบิดหรอบ่
นี่ที่หลัง
ไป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 
โอ้ เกือบตก
โอ้ยเกือบไหมโอ้ยดินนะนี่บ่ มีอย่างดินลื่นนี่
เหนียว
บุป่าบุดงขนาดพุ่นนะ โอ้ หาเดามึง
เรามีพออยู่
น้ำไหลบ่นะ เห็นไหมโอ้ยไหลแห้งแท้
มีปลาอยู่สิ
โอ้ยน้ำไหลแห้งโคตรขี้คือดอก
บนเนี้ย มีน้ำอยู่ว่าแตะเก่า
บ่คือบ่คือ เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้เปลี่ยนมุดเปลี่ยนไม้
ไปทางไหนเลยเจ้า ไปอยู่บ่
เรื่องนั่นแหละ หามุดหาไม้ก่อนครับผม ใส่หญ้าหาบอลใส่หญ้าโคกขนาด มันยังล่ะ
ยางมันก็บ่
นี่ละ
ใช่อยู่นี่
นี่ละเดี๋ยว
หกเหรอ หกเหรอ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ไปกวาดที่ล่ะเอาไหมคันเบ็ดลานเบ็ดไปกวาดออก
ทางนี้ดอก
อะไรไปเนี่ย
ครับตัว โอ้
ลมขี้ตกขี้ต้ม
โคตรดี
อ๋อคุณนะครับ มาแล้วมาแล้ว สายพานผมใส่แล้วนะ ฟังตะบาดซักนวดจากดินแข็งบ่แข็งแล้วไป
โอ้ หากไม่ โอ้
ซักดีๆได้ละถอนเด้
โอ้ผมมีถอนบุญ ของแท้ เฮ้ย
ไปดิ
บ่มีเลยเด้เบิดเลยเด้ เอาไปใส่มาใส่ นี่หน่อยเนี่ย
อืม
นี่
แจ๋ว
อ๋อหลังสุดท้าย ท้ายสุดครับ
อย่าโลกสวยเด้ออย่าโลกสวยเด้อ
โลกสวยไปไกลตีนนะ ต้องสแตกไงเด้อโลกสวยนะ ไปไกลตีนเลยนะ
เขาไม่ได้ดักปวงนี่
มึงเอา
ทำเลทองวันนี้เขาใช้เบิ้งทำเลนี่ ดูเบิ้งทำเลด้วย นะทำเลในการใส่กันได้แก้ว
ลายไงเลือด หมุนอ้างเดียว
เอออย่างอื่นก็ยังหมุนดอก หมุนโดด
ไม่เหมือนแล้วเหรอ
เออปลาเขานอนก็คืนนี่ ทฤษฎีได้บุล่ะบุรู้ดอก
ไปเรียบร้อยพี่น้องไป ครับ จังว่ากันอีกที่หนึ่ง เป็นพามายามมือแรง เมื่อย สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวเจอกัน EP 2ครับผมไอตอนที่2ครับ สวัสดีครับ